สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอมรรัตน์อินกอนะคะ เป็นอสมอยู่ที่ตำบลทุ่งท่าช้างค่ะ
แรงจูงใจที่ทำให้เข้าโครงการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมคืออะไรคะ
ได้เลขอะไร
ก็คือว่าเมื่อก่อนตัวเองเป็นคนที่มีรูปร่างอ้วนใหญ่แล้วก็ลงพุง จะรู้สึกเหมือนอึดอัดตัวเองเวลานอนกลางคืนก็จะมีอาการปวดหัวเข่าปวดข้อเท้าปวดเอวค่ะ แล้วบวกกับแม่เป็นเบาหวานไขมัน พ่อเป็นความดัน แล้วไปฉีด ฉีดยาเบาหวานให้แม่ทุกวันนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าเห็นแม่เขาเจ็บ เราก็เลยไม่อยากเป็นแบบเขา บวกที่ตัวเองเป็น ซี จี ไปดูแลผู้ป่วย ก็ไปเห็นผู้ป่วยที่มีโรคเส้นเลือดสมองตีบ ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ แขนขาอ่อนแรง บางคนถึงก็ไปผ่าหัวเข่า ผ่าเอว ก็เลยรู้สึกกลัว แล้วตัวเองก็ไม่มีลูกที่จะต้องมีคนมาดูแลตอนแก่ ก็เลยเปลี่ยนคือตัวเองจะต้องหันกลับมารักตัวเองแล้วค่ะ
แล้วผลจากการที่เข้าโครงการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม เราได้ผลประโยชน์อะไรบ้างคะ
ตอนนี้ก็คือว่าเราได้ความรู้เกี่ยวกับการรับประทานอาหาร เราควรจะลดความแป้งน้ำตาลลง เพราะว่าแป้งที่เรากินเข้าไปเยอะๆ มันมันจะเข้าไปอยู่ในร่างกายเราคือจะกลายไปเป็นน้ำตาล แล้วเมื่อน้ำตาลเข้าไปอยู่ในเส้นเลือด ตับอ่อนของเราก็จะทำงานหนักขึ้น โดยการผลิตอินซูลินมาดักจับน้ำตาล ถ้าน้ำตาลมันหลงเหลือ น้ำตาลมันก็จะกลายไปเป็นไขมัน แล้วก็เกาะติดในร่างกายของเราอ่าถ้าโชคร้ายก็อาจจะกลายเป็นตับ เป็นตับไอ้เพาะไอ้ไขมันพอกตับอะค่ะ
แล้ววิธีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเราคืออะไร เล่าเล่าตรงเนี้ยเล่าการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเรา
ก็คือตอนแรกจากที่เคยอบรมและได้ความรู้ เราก็เริ่มจากการลดเป๊ปซี่ก่อน ลดเป๊ปซี่ ลดขนมหวาน ลดแป้ง แต่เราก็ยังกินแป้งอยู่นะคะ แต่ในปริมาณที่หนึ่ง หนึ่งทัพพีต่อมื้อ แล้วเราก็เวลาไปซื้อของเราก็จะดูพวกไอ้โภชนาการนะคะ ว่ามีน้ำตาลเยอะไหม จากที่เราเคยแบบหยิบทุกอย่างกินมาได้ เราก็เปลี่ยนพฤติกรรมโดยการหันมาดูโภชนาการ แล้วเราก็จะดูว่าอันนี้มีน้ำตาลนะ เราก็ตัดใจวาง อย่างเป๊ปซี่คือตอนนี้เลิกกินแล้วค่ะ เลิกกินหันมากินผักผลไม้ไข่ต้ม เนื้อสัตว์มากขึ้น
คิดเยอะว่ะ ไอ้กี่
ทำให้รู้สึกตอนนี้ตอนนี้รู้สึกเหมือนเริ่มชินกับการกินอาหารแบบนี้แล้วค่ะ
เยอะแล้วคิดเยอะแล้ว งวดที่แล้วก็ได้เจ็ดแปดเลยที่
แล้วพอเรากินรู้หลักของอาหารแล้วเราก็เริ่มมีการ
เพื่อน เล่นกัน เออเขาทำให้หาเรือเจ็ดแปดเจ็ดแปดก็ซื้อหาเรือกันซื้อของเยอะเพิ่มเป็นหา
เผาผลาญร่างกายโดยการ ออกกำลังกาย
สองตัว
มีทั้งวิ่งรอบสนามฟุตบอล
แต่ไม่รู้จะเอาว่ามันซื้อ
ทั้ง cardio เล่นกีฬากับเด็กๆช่วงเย็น ตอนนี้จากน้ำหนักที่เคย เจ็ดสิบสอง กิโลค่ะ ตอนนี้ลงมาเหลืออยู่ที่ หกสิบหก กิโล
การสอง
รอบเอวเคยอยู่ที่ เก้าสิบสอง ตอนนี้อยู่ที่ แปดสิบแปดแล้วค่ะ
อยู่เขาไม่มา
ภูมิใจไหมกับการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในครั้งนี้
ภูมิใจมากค่ะ เพราะว่ารู้สึกเหมือนตัวเองเหมือนมีชีวิตใหม่จากที่เคยแบบปวดหัวเข่า ลุกนั่งก็ลำบาก ตอนนี้คือเหมือนเริ่มเริ่มแบบนั่งยองอะไรอย่างเงี้ย เข้าห้องน้ำอะไรก็ไม่ปวดหัวเข่าแล้วค่ะ
แล้วคิดจะว่าจะทำต่อไปไหม
ยังทำต่อไปค่ะ เพราะว่าถ้าเราไม่รักตัวเราเองใครเขาจะมารักเราค่ะ
อ่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เก่งว่ะ
ยัง